My love language is your time and attention. Won't you give some of it to me? I've been lonely lately.
And it goes a little something like.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมายก็จะมาทำเป็น Night Skincare Routine นะคะ ก็มายเคยทำเป็นของ Morning Skincare Routine นะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ดูตรงนี้เลยดูตรงนี้หรือว่า สักที่ โอเคค่ะ ก็มายเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ กดคลิปเข้ามาดูเพราะว่าทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่ามายใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมายก็จะมาบอกทุกอย่างเลยว่ามายใช้อะไรไปบ้าง งั้นเดี๋ยวมายไม่พูดมากละ เราไปกันเลยดีกว่า ทุกคนตอนนี้มายก็ว้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะ เสียงมันอาจจะก้องนิดนึงเนาะ อย่างแรกนะคะมายก็จะล้างหน้าใช่ไหมมายก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้มันคือโฟมไฮยาหน้าเนียนของ Hada Labo นะคะ ที่ตอนแรกที่มายซื้อตัวนี้มาเพราะว่าคือไม่มีโฟมล้างหน้าใช้แล้ว แล้วก็แบบที่ซื้อตัวนี้มาเพราะมันมีเขียนคำว่า Super Hyaluronic Acid นะคะ ก็ให้ความรู้ไปด้วยเลยละกัน Hyaluronic Acid นะคะ มันก็จะเป็นสารหรือกรดสักอย่าง มันจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ช่วยเรื่องกับเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ก็เป็น fun fact อย่างหนึ่งนะคะ งั้นเดี๋ยว โอเค ไปล้างหน้าละ ตอนนี้ไมค์ก็เอาอันนี้รวบขึ้นแล้วนะคะ อย่างแรกเนี่ยคือจะบอกไว้ว่าเวลาไมค์ล้างหน้าใช่ไหมมันก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือไมค์จะแบบ warm มือตัวเองก่อนโดยการเปิดน้ำอุ่นนะคะ คือไมค์ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรแต่ว่าคือไมค์ชอบทำแบบนี้นะคะ <laughs> เริ่มแรกเราก็จะ warm มือใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วก็ บีบ ตัวนี้เนี่ยคือไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะเนื้อน้องแน่นแบบแน่นมาก คืออันนี้คือบีบออกมานิดนึงก็ได้เยอะแล้วอะแล้วก็จะตีฟอง นี่ก็ตีได้สุดนะคะ มันก็จะได้แค่ประมาณนี้ คือมันก็จะแบบว่าทำความสะอาดที่แถวแถวจมูกเยอะหน่อยนะ เพราะว่าจมูกเรามีความมันนะคะ การล้างหน้ามันเป็นอะไรที่มายให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราล้างหน้าสะอาดใช่ไหม มันก็ไม่มีสิวขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดมันก็จะมีสิวขึ้น ซึ่งการล้างหน้านี่แหละคือสำคัญที่สุด ใช่ แล้วก็แบบล้างหน้าแบบนี้เสร็จ มายจะล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนะคะ เพราะว่ารูขุมขนจะได้กระชับเนาะ ปิ้ง ตอนนี้ก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นมันจะดูแบบสะอาด ใช่ เพราะว่ามายจะให้ความสำคัญกับการล้างหน้านะคะ เราจะแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆ ซึ่งตอนนี้ก็หน้าสะอาดแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวมายไปอาบน้ำแล้วก็ไปสระผมนะคะ เดี๋ยวกลับมา ตอนนี้มายก็กลับมาแล้วนะคะ ก็มายได้อาบน้ำสระผมเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรื่องผมนะคะมายอาจจะทำเป็นคลิปแยกนะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบ product อื่นๆของผมนะคะ ก็ต้องทำคลิปแยกออกไปเนาะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมายก็จะไดร์ผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่อง skincare เนาะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้มายก็ไดร์ผมเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยก่อนที่มายจะลง skincare ทุกครั้งเลยเนาะ มายก็จะทำการดูแลตัวเองจากภายในก่อนนะคะ อาหารผิวที่มายกินนะคะ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้เลย นี่เลย จะมีเป็น collagen dipeptide กับมะเขือเทศอัดเม็ดนะคะ ของ Glory เนาะ คือมายกินมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นซองที่กินมาแล้วนะคะ มายเห็นรีวิวใน IG TikTok เยอะมาก แล้วแบบมายก็เป็นคนที่ทนกระแสไม่ไหวนะคะ มายก็เลยต้องซื้อมาลองนะคะ จะบอกว่าพอกินแล้วอะแบบมายไม่ได้อวยเลยนะ คือมันดีขึ้นแบบจริงๆมาก เดี๋ยวมายจะให้ดูผิวตอนนี้เนาะ เรามาให้ดูผิวตอนนี้ดีกว่า ผิวตอนนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ใช่เราซูมเยอะมาก แล้วไมค์ก็มีตอนที่แบบโดนแสงด้วยนะทุกคน คือตอนที่โดนแสงไมค์ประทับใจมากๆ เดี๋ยวไมค์จะให้ดูนะคะ เห็นไหมทุกคนคือแบบไมค์รู้สึกว่าผิวมันมีความแบบเล่นแสงอะคือเอาจริงๆมายอะกินแล้วแบบมันรู้สึกเห็นผลนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์2อาทิตย์แรกแบบพูดจริงๆไม่อวยเลยนะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ก็จะเป็นซองสีชมพูใช่ไหมคือเขามี2ซองนะคะของ Glory เรามาเริ่มที่ซองสีชมพูก่อน ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวนะคะ ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยก็แน่ๆอยู่แล้วนะคะ เขาอะก็จะช่วยเรื่องทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็มีความ glowy มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมายจะโชว์รูป before after ให้ดูนะคะ ก็ขึ้นตรงนี้เนาะ คือทุกคนเห็นไหมว่ารูป before ก็คือแบบมีสิวใช่ไหมช่วงนั้นนะคะจะเป็นช่วงที่แบบสิวเห่อด้วย แล้วก็ทุกคนเห็นแบบพอ after ใช่ไหมก็คือผิวดูมีความสุขภาพดีมากๆ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบอาหารผิวที่ไม่ตกค้างในร่างกายนะ ต่อมาใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นซองสีส้มนะคะ ก็จะเป็นแบบรูปประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือมายแบบชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าในหนึ่งแคปซูลเนี่ยเขาจะมีมะเขือเทศ 34 ลูกทุกคนคือแบบแล้วคือจะบอกเลยนะว่ามะเขือเทศช่วยหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยค่ะ แบบลดรอยดำแล้วก็ทำให้ผิวใสแข็งแรงนะคะ แถมยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วย แล้วก็แบบใครที่ออกแดดบ่อย ๆ ก็ไม่ต้องกลัวเลยเนาะ เพราะว่ามันจะมีแบบเป็นเหมือน protection นะคะ หรือว่าแบบเกราะป้องกันผิวคืออันนี้ดีมาก มายก็จะกินคู่กันนะคะ แบบว่าเช้าเย็น เดี๋ยววันนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวมายก็จะกินเหมือนกันนะคะ ก็แกะออกมา นี่มายจะให้ดูว่าซองสีชมพูใช่ไหมน้องแคปซูลเขาจะเป็นแบบนี้ น้องแคปซูลเขาจะเป็นสีแบบชมพูนะคะมายก็จะกิน2แคปซูลนะคะ แล้วก็น้องซองสีส้มมายก็จะกิน2แคปซูลเหมือนกัน คือจริงๆอ่ะกิน1แคปซูลก็ได้นะ แต่ว่าถ้ากิน2แคปซูลมันจะเป็นสูตร boost ผิวใสนะคะ นี่ก็จะเป็น4เม็ดนะคะ ข้อใครที่อยากซื้อนะคะ สามารถซื้อได้กับพวกพี่ๆตัวแทนนะคะ หรือว่าดูใน IG นี้ก็ได้เลย เดี๋ยวมายจะทิ้งไว้ตรงนี้ ก็ IG นี้นะคะ จะเป็น IG หลักนะ ใครที่อยากจะเข้าไปดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ใช่ทุกคนพอเราดูแลภายในเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูแลภายนอกกันเลยนะคะ อย่างแรกเนาะก็จะเป็นตัว Toner นะคะมายก็ได้เอามา 3 ตัวนี้นะ ที่มายใช้นะคะ ซึ่งมายบอกเลยว่า Toner 3 ตัวเนี้ยมายไม่ได้ใช้หมดเลยนะ แบบ 1 วันหมด 3 ตัวนะไม่ใช่นะ คือมายเลือกใช้เป็นวันนะคะมายก็จะมาบอกทีละตัวเนาะว่าตัวไหนมันเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นของรุ่น Fresh นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นแบบว่ากุหลาบนะคะ อยู่ข้างใน ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องแบบเหมือนปลอบชโลมผิว ซึ่งมาใช้แล้วแบบมันรู้สึกว่าหน้ามีความ relax นะคะ ถือว่าดีเลยตัวเนี้ย ถือว่าดีมากๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นของ Laneige ทุกคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้จากตัวที่มันเป็น Lip Sleeping Mask ของเขานะคะ แบบเป็นตัวนี้ ก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับตัวนี้เลย ซึ่งตัวเนี้ยบอกเลยว่าตัวนี้ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นมากๆ น้องเขานะคะก็จะเหมือนเป็นว่า Toner นมอะไรแบบเนี้ย น้องแบบช่วยความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ แล้วตัวสุดท้าย Toner ที่มายเลือกใช้ก็จะเป็นของ คือมันไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรอะ SOME BY MI หรือว่า SOME BY MI เป็นของนี้นะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็น มันจะเป็น AHA BHA PHA 30 Day Miracle Toner คือตัวเนี้ยมายรู้สึกว่ามันช่วยลดสิวเซียนนะคะ แบบพวกที่เป็นแบบจุดดำๆที่จมูกอะเพราะว่าสิวเซียนพวกเนี้ยมันเป็นไขมันที่แบบที่อยู่ตรงจมูกนะคะ แล้วมันก็แบบใช่ มันก็อยู่ด้วยกัน แล้วมันก็จะกลายเป็นสิวเซียน ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมี AHA กับ BHA ช่วยแบบละลายหัวสิวตรงนั้นไปนะคะ แต่ว่าวันนี้มายจะใช้เป็นของ Laneige นะคะ แล้วก็สำลีที่มายใช้ก็จะเป็นสำลีอันนี้เลยมายเคยบอกไปของคลิปไหนสักคลิปนะคะ คือมายใช้สำลีของ Muji นะคะ คือมันได้เยอะมากนะ ตอนแรกมันได้เต็มแบบนี้เลย แล้วก็ราคาถูกด้วยราคา 99 บาท ซึ่งสำลีตัวเนี้ยมายชอบอย่างหนึ่งคือมันเป็นสำลีที่แบบเขาเรียกว่าไม่ได้ขัดสี มายก็จะวางไว้ที่มือนะ แล้วก็ Toner แล้วก็แบบทาลงไปเลยนะคะ ให้มันแบบอาจจะชุ่มหน่อยนะคะ แล้วมายก็จะทาไปที่หน้าเลย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ทา Toner เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมาทำอย่างที่สองนะคะ ก็คือการใส่มาร์กนั่นเอง มาร์กหรือแมสยังมีความแบบสงสัยกับคำนี้อยู่นะคะ มายจะเลือกเป็นแบรนด์เดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของแบรนด์นี้ที่มันเป็นแบบรอยแคปซูลอะ นี่ซื้อมาแบบโอเคใช่ มายซื้อมาเยอะมาก นี่นะคะ มันก็จะมีแบบเป็นสูตร brightening white gloss sleepless hydrating แล้วก็ sleepless อีกรอบนะคะ คือแบบมันดีมากทุกคน วันนี้มายจะเลือกเป็นตัวไหนดี ทุกคนวันนี้มายเลือกเป็นตัวนี้ดีกว่า Sleepless นะคะ แต่ก่อนใส่ไม้ต้องหนีบผมก่อนไหม นี่นะคะ เราก็จะมาใส่มาร์กกันเลย คือแบบมาร์กตัวเนี้ยน่าจะเป็นที่หนึ่งในใจนะคะ ใช้กี่รอบก็ชอบทุกที เปิดมาก็จะเป็นน้องแบบนี้นะคะ คือน้องแบบได้ผลิตภัณฑ์มาเยอะนะ คือข้างในเนี่ยก็ยังมีแบบเจลอยู่ข้างในอยู่ สามารถบีบออกมาทาตัวได้นะคะ ทุกคนหน้าขาวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใส่มาร์กเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องรอประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะเอาออกใช่ไหมคือตอนนี้คือเจลมันเข้าปาก ทุกคน <laughs> โอ้เต็งใส่ไหมโอเคไม่เอาออกแล้วนะคะ Oh my god ใช่ทุกคนตอนนี้ก็คือเสร็จครบประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ มันก็จะทำให้มันแห้งนิดนึง แล้วก็แบบอาจจะนวดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความลื่นๆใช่ไหม ซึ่งครั้งที่แล้วอะตอนที่ไมค์ทำ glow up ใช่ไหม ก็คือไมค์ใส่แค่ Toner แล้วไมค์ก็มาร์กแล้วก็แบบเสร็จเลยแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันมีคนมาแนะนำบอกว่าเนี่ยไมค์ควรที่จะเหมือนลง skincare หมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ควรที่จะแบบมาร์กเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบไปนอนเลยแบบนี้นะคะ งั้นระหว่างรอให้แห้งไมค์จะมาบอก Serum ที่ไมค์ใช้ต่อเลยละกัน ก็ Serum ที่ไมค์ใช้นะคะ ก็จะเป็น4ตัวนี้ไมค์จะมาบอกตัวแรกเลย ตัวนี้จะเป็นของ Claire ใช่ไหมไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะ คือเขาเคลมว่าเห็นผลภายใน 7 วัน ซึ่งมันจะบอกเลยว่าจริงๆนะคะทุกคน 1 วันก็เห็นแล้วด้วยซ้ำ คือน้องเขาจะเป็น Serum แผ่นเลยก็คือแบบใช้ง่าย อยากใช้ก็หยิบ ซึ่ง Serum แผ่นตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือแบบข้างนึงนะ มันจะเป็นแบบรอยตุ่มๆใช่ไหม แล้วก็อีกข้างนึงจะเป็นเรียบๆนะคะ ซึ่งข้างที่เป็นตุ่มๆอ่ะใช้ไว้ผลัดเซลล์ผิว แล้วด้านเรียบๆก็คือแบบใช้ไว้ทาเหมือนเป็น Serum นะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าน้องเขาดีมากๆแบบดีมาก ตัวผลัดเซลล์ผิวอะหลังใช้เสร็จปุ๊บก็คือหน้ามีความ glow มากๆเลยนะคะ ต่อมาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นของ Madecera cream นะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับอันนี้เลยที่เป็นหลอดสีชมพูเนาะทุกคนน่าจะเคยเห็น เป็นแบรนด์เดียวกันเลยนะคะไมค์ก็แบบเห็นว่าเขาออกเป็นตัว Serum ใช่ไหมไมค์ก็เลยอยากลองนะคะ เพราะว่าตัวหลอดน้องเขาก็คือดีมากๆไมค์ก็เลยอยากรู้ว่าตัว Serum จะเป็นยังไง ซึ่งตัวเนี้ยไมค์บอกเลยว่าไมค์แนะนำสำหรับคนที่ผิวแห้งนะ คนที่ผิวมันกับผิวผสมอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าน้องเป็น Serum ที่มีแบบเนื้อเข้มข้นมากๆ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นของแบรนด์ Fresh นะคะ แบรนด์นี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์ที่ราคาอาจจะแพงขึ้นมานิดนึงนะ แต่ไมค์จะบอกเลยว่าราคาคุ้มกับการใช้งานของมันจริงๆนะ มันใช้แล้วแบบ fresh แบบตามชื่อแบรนด์เขาเลยอะคือมันจะมีความแบบใช้แล้วหน้าแบบรู้สึกเกิดใหม่อะ ตัวนี้เนี่ยไมค์ใช้หมดไปแล้วนะ ไมค์ก็แบบรู้สึกเสียใจมากเพราะน้องหมดแล้ว ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นของ Rojukiss ที่ไมค์เลือกใช้เนาะ มันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะก็น้องจะเป็น Serum ที่มีขวดเล็กมากๆ คือ Rojukiss นะคะเขาจะมีความนิยมเรื่องมาร์คของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบมาร์คตัวนี้ แต่ว่าเขาอะมาทำเป็นในรูปแบบ Serum นะคะ ซึ่งมายก็แบบอยากลองใช่ไหม เพราะว่ามาเขาดีมากแล้วแบบอยากลองเป็น Serum ดู ซึ่งตัวเนี้ยบอกเลยว่าดีมากๆ แอบเสียดายนะที่น้องแบบขวดเล็กมาก ไม่งั้นมายไปใช้มาร์กดีกว่าเนาะ ก็ครั้งนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ทา Serum นะ เพราะว่ามายรู้สึกว่ามาร์กอะก็คือเหมือนกับ Serum นะคะ ก็ใช่ ต่อไปเราก็จะไปทาเป็น eye cream ดีกว่า eye cream ที่มายเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นของรุ่นนี้เลย จะมีคนทักมาถามมาอยู่นะว่าแบบใช้ eye cream อะไร คืออันนี้จะเป็นของ AHC นะคะ Time Revive Real Eye Cream for Face ตัวนี้ก็จะเป็นซองแบบม่วงๆหน่อยนะคะ ใช่ ม่วงๆนิดนึง คือมาบอกเลยนะว่ามันเป็น eye cream ที่อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องลดแบบรอยใต้ตาอะไรนะคะ แต่มันจะช่วยเรื่องริ้วรอยมากๆ น้องเขาจะเป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะแต้มไปที่แบบใต้ตาแบบเป็นเม็ดถั่วนะคะ เม็ดถั่วแบบนี้เม็ดถั่ว แล้วเราก็มายก็จะใช้เป็นนิ้วนางนะคะ เพราะว่านิ้วนางเป็นนิ้วที่มีความอ่อนโยนสำหรับหน้าที่สุดนะคะ ใต้ตาก็มีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวมายจะมาแนะนำยาแต้มสิวนะคะ ที่แบบใครที่อยากรู้ว่ามายใช้อะไรเป็นแบบมายใช้ยาแต้มสิวอะไร ก็เรื่องลดรอยดำรอยแดงเดี๋ยวมายจะบอกในคลิปนี้เนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นยาแต้มสิวที่มายใช้ในปัจจุบัน คือจะเห็นว่าซองเนี้ยยังไม่ได้แกะ เพราะว่ามายใช้ซองเก่าเพิ่งจะหมดนะคะ แล้วก็อันนี้เพิ่งจะซื้อใหม่ โอเคมายจะมาบอกอันนี้ก่อน มายใช้มา2ซองแล้ว ตัวนี้คือดีมากๆนะคะ มองจะช่วยลดแบบพวกสิวอักเสบอะไรพวกเนี้ยคือแบบดีมากๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของ Snail cream นะคะ ใช่ คือตัวเนี้ยมายจะบอกเลยว่ามายใช้ตัวนี้มาตั้งแต่ป.6 แล้วป.6 หรือม.1 ไม่รู้จำไม่ได้ ใช่ประมาณนั้นนะคะ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นช่วยลดเรื่องรอยดำดีมากๆ ทาปุ๊บอะแล้วมันจะเหมือนเป็นหอยทากใช่ไหมแล้วก็จะต้องตบตบตบแล้ว1วันปุ๊บหายเลย รอยดำคือหายเลย คือตัวนี้ดีมากๆมากๆนะคะใช่ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Acne Clear Potion นะคะ มันจะเป็นแบบเป็นยาแต้มสิวแบบเหมือนคาลามายอะแต่ก็ไม่ใช่นะ มันจะเป็นแบบให้เราเอาแบบพวก cotton bud อะมาจิ้ม แล้วก็แบบเอาออกมาแล้วก็มาแต้มตรงที่เป็นสิวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แนะนำนะคะทั้ง 3 ตัวนี้แนะนำหมดเลย ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น moisturizer ที่มายเคยใช้มาก่อน ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Cute Press ใช่ไหมที่มันดังมากๆอะเป็นเจลหน้าใสทาก่อนนอน ตัวนี้คือแบบมันดีมากๆทุกคน คือมันมีความแบบชุ่มชื้นอะแล้วคือเราตื่นมาปุ๊บผิวเด้งผิวอิ่มน้ำนะคะ ดีมากๆ ดีมากๆ แต่คือแบบมายใช้หมดแล้วไง แล้วคือช่วงนี้ยังไม่ได้ออกบ้านนะคะ ถ้าออกแล้วเดี๋ยวจะไปซื้ออีก เพราะมันดีมากๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นของ CeraVe นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมายรู้เลยว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันเยอะมาก เพราะว่าตัวนี้ก็ดังแบบดังมากๆนะคะ จะเป็น moisturizing lotion นะคะ ก็คือเป็น moisturizer ที่แบบถือว่าแบบโอเคเลยแหละ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นของ Nova Gel ตัวนี้มายเพิ่งซื้อมาใหม่ จะเป็นแบบเจลว่านหางจระเข้ใช่ ช่วยเรื่องแบบ whitening อะไรแบบนี้นะคะ คือตัวเนี้ยบอกเลยว่าดีมากๆ ช่วงนี้นะคะมันจะมีพวกผื่นตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่ามายแพ้อากาศนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูฝน ซึ่งฝนก็คือแบบอยากจะฝนตกก็ตก แล้วก็อยากจะร้อนก็ร้อนนะคะ ก็คือตกร้อนตกร้อน มันก็เลยจะแบบมีความเป็นผื่นตรงประมาณตรงนี้นะคะมายใช้ตัวนี้ทาแล้วคือหายแบบงงมากหายเลย ก็เดี๋ยวมายก็จะมาทาเป็น moisturizer นะคะมายก็จะเหมือนเดิมเนาะไว้ที่นิ้วนางแล้วก็ทาลงไปนะคะ คือตัวนี้แบบมายคิดว่าถ้าใช้หมดแล้วมายจะต้องไปซื้ออีก เห็นเจอใน TikTok ไง เห็นคนใช้ก็เลยแบบอยากลองบ้าง พอใช้ปุ๊บดีจริงๆอะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ทา moisturizer เสร็จแล้ว แล้วตัวสุดท้ายนะคะที่ทุกคนอาจจะอยากรู้เนาะ ก็จะเป็นลิปมันอะไรพวกนี้ ลิปมันตอนกลางคืนนะ มันก็จะใช้เป็น 3 ตัวนี้นะคะ แบบแล้วแต่วันด้วยนะ ตัวแรกเลยนะคะก็จะเป็นของ Eucerin นะ ตัวนี้เขาเคลมว่าทาปุ๊บ 60 วิชุ่มชื้นเลย คือมายรู้สึกว่าใช้แล้วแบบโอเคเลยนะตัวเนี้ยต่อมาก็จะเป็นของ Labo Care Panthenol Lip พูดถูกไหม พูดถูก ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งตัวเนี้ยมายรู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นเลยนะ แต่มายเตือนไว้เลยว่าเวลาทาอย่าทาเยอะมาก อย่าแบบบีบออกมาเยอะมากนะคะ เพราะว่าน้องบีบออกมานิดนึงก็คือแบบออกมาเยอะมากๆแล้ว แล้วตัวสุดท้ายนะคะ ก่อนนอนมาก็จะทาเป็นตัวนี้เลย ของ Laneige นะคะ เป็นตัว Lip Sleeping Mask ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักแบบดังมากๆนะคะมายก็ใช้แบบยังไม่หมดสักทีเนาะ ตัวนี้คือแบบคุ้มนะคะ คุ้มมาก ใช่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โอเคทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ นายได้บอก skincare แบบตอนกลางคืนเสร็จหมดแล้วนะ ใครที่อยากจะให้มายทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถบอกมาในคอมเมนต์ได้เลย วันนี้มายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ามายจะไปนอนแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องมีเรียนออนไลน์อยู่เนาะ โอเคค่ะ มายขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ bye bye
Talk to me, talk to me. Let's start a conversation. When you spend your time with me, you.